ดูแลตัวเองดีๆนะลูก
ค่ะแม่
อ่ะ พรุ่งนี้วันเกิดหนูแล้วนี่
ขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะ
ผมไม่แน่ใจว่าที่แม่ดูเศร้าๆ เป็นเพราะน้องไปเรียนไกล หรือเพราะเราพี่น้องไม่พูดกัน ไหนบอกมาติวไง แล้วนี่อะไร
ก็ติวเสร็จแล้วอะ
ไปกลับบ้าน ทำไมแม่ไม่เลือกเอ็นขนาดนี้
ก็หนูบอกแม่แล้วไงว่าหนูไม่ชอบ
แล้วทำไมไม่คุยกันเองล่ะ
แพม Happy Birthday เรื่องวันนั้นน่ะ พี่ขอโทษ อากาศที่เชียงใหม่หนาวไหม อยู่ที่นู่นก็ ดูแลตัวเองด้วย พี่ เป็นห่วงนะ
ที่สุดของเทคโนโลยี คือการเชื่อมความรู้สึกถึงกันอย่างราบรื่น ไม่ว่าไกลแค่ไหน dtac 3G ขยายพื้นที่บริการให้ครอบคลุมทุกอำเภอทั่วไทย เพื่อชีวิตที่ดีกว่า